Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one, you always talking about it. Just giving one, I guess doing good thing is their habit. Just giving one, everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one, you always talking about it. Just giving one, I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Menu sadah ครับรายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับวันนี้ก็พบกับเราสองคนเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็นรายการ Menu sadah ของเราก็จะมีนัดกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับไม่เคยขาดหายไปไหนเลยนะครับก็จะมีการนำเอาเมนูต่างๆครับหลากหลายมานำเสนอสู่สายตาของท่านผู้ชมนะครับตามสโลแกนของรายการที่บอกว่าเราทำได้
ครับ คุณก็ทำได้ครับ
ครับผมคือการทำอาหารก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ารายการเรานี่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนั่นก็คือเป็นรายการที่ส่งเสริมสถาบันครอบครัวนะครับให้มีกิจกรรมภายในครอบครัวให้ได้อยู่ร่วมกันให้ได้สร้างเสริมความสัมพันธ์ภายในครอบครัวได้ทำอาหารร่วมกันแล้วก็ได้ทานอาหารร่วมกันได้พูดคุยกันภายในครอบครัวนะครับระหว่างมื้ออาหารนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หลายหลายเมนูนะครับท่านผู้ชมก็ได้ลองเอาไป ทำแล้วนะครับจะทำเป็น มื้อหลักก็ทำไปแล้วนะครับของหวานก็ทำไปแล้วของละศีลอดก็มีบ้างนะฮะ
ครับ ใช่
เอาละครับมาพูดถึงในวันนี้ครับเชฟอาริฟมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็เป็น ของทานเล่นก็ได้นะครับ
ของทานเล่นนะฮะ
ครับ
ชอบกันอยู่แล้วนะครับของทานเล่น
เป็น ใช่ใช่เป็นเมนูยำนะครับ
ยำอีกแล้วแซ่บกันอีกแล้วครับผม
ครับ ครับ ยำหอยแครงครับวันนี้
ยำหอยแครงยิ่งถ้าได้เป็นหอยแครงตัวใหญ่ๆนะเอามายำโอ้โหต้องบอกว่าสะดะเปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาละครับในช่วงหน้าเปิดครัวสะดะเราจะมาลงมือยำเมนูหอยแครงนี้กันนะครับแต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ช่วง กินเป็น ลืมป่วย
Your smile. And yet, so hard, so hard. Remember.
ต้นอ้อยถือว่าเป็นอีกผลไม้ที่ให้ทั้งความหวานและหอม สามารถนำมาทำน้ำตาลได้ดีนะครับ และยังถือได้ว่าอ้อยเป็นสมุนไพรชั้นดีอีกด้วย
Your smile.
ในอ้อยส่วนกินได้จะมี100 กรัม มีน้ำ 84 กรัม โปรตีน 0.2 กรัม ไขมัน 0.5 กรัม คาร์โบไฮเดรต 12 กรัม แคลเซียม 5 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 4 มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก 1.3 มิลลิกรัม นอกจากนี้ บริเวณยอดสูงสุดของอ้อยมีสารที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ อาทิ วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B6 โดยจะมีมากในลำต้นส่วนบนที่อ่อน และยังมีวิตามินซีที่ส่วนใบของอ้อยอีกด้วย
Allah has called you home.
ในตำราแพทย์แผนไทยได้ระบุว่าอ้อยทั้งต้นสามารถใช้แก้ปัสสาวะพิการ แก้ขัดเบา แก้ช้ำรั่ว แก้โรคนิ่ว แก้ไอ ทำให้ชุ่มชื่นในลำคอ ในอก บำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ รักษาโรคไซนัส
Break down and
น้ำอ้อยใช้รักษาโรคนิ่วได้ด้วยนะครับ อีกทั้งยังบำรุงหัวใจ ทำให้ชุ่มชื่นในลำคอ แก้เสมหะ แก้หืด ไอ ขับปัสสาวะ บำรุงกำลัง และเจริญอาหารครับ
I remember.
นอกจากนี้อ้อยยังมีสรรพคุณเป็นตัวยาที่ช่วยในการลดร้อนภายในร่างกาย บรรเทาอาการกระหายน้ำ ช่วยในการย่อยอาหาร แก้อาการคลื่นไส้อาเจียน และช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการท้องผูกได้อีกด้วยนะครับ
Just can't find. Why did you have to go away?
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะฮ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง 081-595-8810 ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูยำแซ่บๆนะครับ
ครับ
กับเมนูยำหอยแครงนะครับ ที่เชฟอลิฟเลือกนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ เอาละครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ ข้างหน้านี้ก็คือเครื่องปรุงและส่วนผสมที่จะทำออกมาเป็นเมนูยำหอยแครงในวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้เชฟอลิฟแนะนำเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับเครื่องปรุงของเมนูยำหอยแครงวันนี้นะครับก็จะมีโหระพานะครับตะไคร้
อือฮึ
แล้วก็อันนี้หอยแครงอันนี้ลวกสุกแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็หอมแดง พริกขี้หนูนะครับน้ำตาลทรายน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็วิธีการลวกหอยแครงเนี่ยนะครับก็
ครับ
ต้มน้ำให้เดือด นะครับแล้วก็ทยอยใส่ทีละนิดทีละนิด ใส่หอยแครงทีละนิดถ้าเกิดใช่เพราะว่าเปลือกหอยแครงมันจะหนา
อืมใช่ทีละนิดนะฮะ
ถ้าเกิดใส่ไปหมดอุณหภูมิน้ำจะลดเร็ว
อืม อ๋อครับ
แล้วก็จะไม่ร้อนนะครับแล้วก็หลังจากที่เราใส่ไปหมดแล้วแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงแล้วก็มาแกะเปลือกออกได้เลยนะครับ
อืม ครับผม
Assalam ya Habib, Assalam ya Nabi, Assalamu alayka.
และนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดนะครับที่จะทำได้ออกมาเป็นเมนูหอยแครงในวันนี้นะครับเอาละครับเชฟอลิฟในขั้นตอนแรกนี่เชฟจะเริ่มในส่วนไหนก่อนครับ
ครับเดี๋ยวก็เราจะมาปรุงน้ำยำกัน
ปรุงน้ำยำนะฮะ
ครับ
น้ำยำนี่ก็อย่างที่เชฟ ทำมาแล้วหลายเมนูนะครับ
ครับ
ก็ยังไงนะครับเชฟ
ก็ใส่ไปประมาณเท่าๆกันนะครับ
กะปริมาณให้เท่าๆกันนะครับแล้วก็ค่อยๆปรุงทีละรส
ใช่ครับ ครับ
นะฮะ
ก็
นี่ก็เป็นน้ำปลานะฮะ
น้ำปลานะครับ
แล้วก็ น้ำมะนาวนะฮะ
น้ำมะนาวนะครับ
นี่เชฟใส่ก็ประมาณอย่างละ3ช้อนโต๊ะนะฮะ ส่วนน้ำตาลนี่ก็เท่ากับ น้ำปลากับมะนาวหรือเปล่าครับเชฟ
ก็ไม่เท่าครับประมาณ1ช้อนชาครึ่งนะครับ
อาจจะลดปริมาณลงนิดนึงหรืออาจจะปรุงเสร็จแล้วก็ชิมเพิ่มอีกหน่อยก็ได้นะฮะ
ใช่ ครับ ครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวฝากคุณตำรวจคนนะครับแล้วก็ให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะครับ
ได้ครับ เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะฮะให้ผม
ซับซ้อนนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็น
อันนี้เป็นผงปรุงรสไก่นะฮะไทยเชฟครึ่งช้อนชานะฮะ
ผงปรุงรสนะครับครึ่งช้อนชานะครับใส่ นะครับแล้วตอนนี้ผมก็จะมาเตรียมในส่วนของที่ผักอื่นๆนะครับก็จะมีหอมแดงนะครับแล้วก็พริก แล้วก็ตะไคร้นะครับนี่ผมก็จะซอย อันนี้ก็ซอยตา
ซอยเป็นซอย
มขวางนะครับ
ตามขวางนะฮะเป็นเขาเรียกเป็นแว่นๆใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ซอยเล็กๆนะฮะ
ก็
เมนูยำนี้ต้องมีเลยนะ
ใช่ครับหรือ
หอมซอยแล้วก็ตะไคร้นะ
ครับหรือใครจะเพิ่มเปลี่ยนจากโหระพาเป็น สะระแหน่ก็ได้
ก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ
พูดถึงการลวกหอยแครงครับเชฟ
ครับโอ้โห
เราต้อง ใช้เวลานานแค่ไหนครับเชฟ
ก็คือ ไม่ต้องจับเวลานะครับก็ดูให้
อือฮึ
เริ่มแรกนะครับก็ต้มน้ำให้เดือดก่อน
อ่าฮะ
นะครับพอน้ำเดือดก็ใส่หอยแครงไป
อืม
นะครับแล้วก็พอใส่หอยแครงไปจนหมดแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิด
อือฮึ นอกจากถ้าเราจะเปลี่ยนวัตถุดิบหรืออาจจะเพิ่มวัตถุดิบในเมนูนี้ได้เลยไหมครับเชฟ
ได้ครับ
เพราะอันนี้เขายัง หอยแครงนี่มาจากทะเลใช่ไหมครับ
ครับก็เพิ่มกุ้งเพิ่มอะไรเข้าไปได้
ใช่อาจจะเป็นเพิ่มกุ้งปลาหมึกเข้ามาด้วยก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้นะครับเดี๋ยว
นี่เชฟจะทำอะไรเอ่ย
ตะไคร้นะครับใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวว่าเพื่อความสวยงามนะครับก็จะเอาตะไคร้กับมะนาว
อ๋อ
ไอ้นี่ให้เขาคลุกเคล้ากันก่อนนะครับ
ที่เชฟเคยทำใช่ไหมครับที่ว่าจะเป็นสูตรคือ
ใช่ครับพอ ใส่ตะไคร้จะเป็นสีจะไม่ให้ตะไคร้ดำตะไคร้ก็จะกลายเป็นสีชมพูแทน
จะออกเป็นสีชมพู
นะครับ
คือง่ายๆเลยใช้
น้ำมะนาว
ตะไคร้ซอยให้เสร็จแล้วก็ตักน้ำมะนาวใส่ไปสัก1ช้อนชานะฮะ
ใช่ครับ
หรือว่าก็ขึ้นอยู่กับปริมาณตะไคร้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ
ปริมาณตะไคร้มากครับใช่ ก็คลุกเอาไว้
ใช่ครับ จะสังเกตเห็นนะครับจากตะไคร้ที่เป็นสีเขียวๆนะฮะ ก็จะเริ่มออกเป็นสีชมพูอ่อนๆสีสวยนวลๆนะฮะ
ฟูอ่อนๆสดขึ้นครับ ก็คลุกเอาไว้ก่อน
ทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ นะครับครับแล้วก็พริก
นี่เป็นพริก
ครับ
นี่ก็ขึ้นอยู่ตามปริมาณที่ท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ
ใช่
ชอบจี๊ดจ๊าดเผ็ดแค่ไหนก็อยู่ตรงนี้แหละฮะ สามารถจะเพิ่มจะลดได้ เขาบอกถ้าเป็นเมนูยำนี่ต้องแซ่บๆหน่อยใช่ไหมเชฟ
ต้องแซ่บ
ต้องเขาเรียกครบรสถึงรสนะฮะมีเปรี้ยวมีเค็มแล้วก็ที่สำคัญต้องได้รสของเผ็ดด้วยใช่ไหมฮะ
ๆใช่ ใช่ ครับตอนนี้ก็ นำส่วนผสมทุกอย่างมารวมกันนะครับ
นี่จะมาถึงขั้นตอนของการยำแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้
นี่ก็เอาหอยแครงลงไปเลยนะฮะ
หอย ใส่ลงไปนะครับแล้วก็
แล้วก็ใส่หอมไปเลยนะฮะ
หอมแดงซอยนะครับแล้วก็พริก นี้
แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะฮะ
ครับ ก็คลุกให้ทั่วนะครับแล้วก็
ครับผม
ใบ
อันนี้เป็นใบ
โหระพานะครับก็
โหระพานะฮะ
ลงไปเลย
เด็ดใส่ไปเลยนะครับ
ครับ
หรือถ้าใครจะเพิ่มเป็น สะระแหน่ด้วยก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพิ่มได้
เอาละครับ
ครับแล้วก็เอาน้ำยำใส่ไป
ใส่เลยนะครับ
ครับ
ผมใส่เลยนะฮะหมดเลยนะฮะ
ครับ
บิสมิลลาห์ กลิ่นนี่ช่างยั่วน้ำลายมากเลยนะเชฟ
ครับนี่ก็ เสร็จแล้วครับยำ
เสร็จแล้วนะครับโอ้โหง่ายมากเลยครับเมนูสำหรับเมนูยำนี่ถ้าเราจะเลือกทานคู่กับเมนูอื่นมีเชฟพอจะแนะนำได้ไหมครับ
ใช่ครับ จะเข้ากับพวกไก่ย่าง
โอ้โห
ส้มตำอะไรพวกนี้ใช่ครับ
น้ำตกเลยเชฟอย่างนี้ต้องไปน้ำตกเลยนะฮะเนี่ยปูเสือนะครับแล้วก็เมนูยำเตรียมไก่ย่างไว้นะข้าวเหนียวสักนิดนึงนะโอ้โห
ครับ ใช่ ข้าวเหนียวนะส้มตำ
อัลฮัมดุลิลลาห์เลยนะครับ
ลาบ
เอาละครับทีนี้ก็คือในส่วนของยำก็เสร็จแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่เสร็จ สิ้นสุดใช่ไหมครับยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนั่นก็คือการจัดจานพร้อมเสิร์ฟนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับเอาละครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญท้ายสุดนะครับนั่นก็คือขั้นตอนการจัดจานที่จะทำให้เมนูนี้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็จะเป็นเมนูยำหอยแครงครับจะมาดูกันครับว่าวันนี้เชฟจะตกแต่งออกมาในสไตล์ไหนนะครับ
ครับ ครับ
เชิญครับ
ครับ ก็มีใบโหระพานะครับ
คือผักที่เชฟนำมาใช้ตกแต่งเนี่ย นอกจากจะเพิ่มความสวยงามแล้วก็ยังทานคู่กับ ตัวเมนูอาหารนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผักตกแต่งนี่ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะฮะสามารถเลือกได้หลากหลาย
ใช่ครับก็ตามสะดวกที่หาได้อะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบนี้หรือว่าแบบนั้น
จะใช้เป็นผักกาดขาวก็ได้นะฮะวางรองข้างล่างก็ได้นะฮะ
ใช่ ก็
แต่เชฟเขาก็จะมีไอเดียใหม่ๆนะฮะมาฝากท่านผู้ชม เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้ลองทำหรือว่าลองเปลี่ยน นะฮะ เอาละครับ เชฟก็ใบมาวางเรียงกันนะฮะ ใบโหระพานี่พอมาเรียงกันก็สวยเหมือนกันนะครับเชฟ
ใช่ครับ
แล้วก็หอมด้วยนะฮะ แล้วก็เชฟก็มี
พาสลีย์นะครับ
เป็นพลาสลีนะฮะนำมา
แล้วก็มีอันนี้
นี่เชฟเตรียมนี่มาด้วยอันนี้คือเป็น
ครับ ผีเสื้อนะครับ
ผีเสื้อนะครับทำมาจากแครอท
แครอทครับ
นี่เชฟทำแป๊บเดียวนะครับก่อนที่จะมาจัดจาน เห็นหยิบแครอทมาแล้วก็นั่งทำแป๊บเดียวนะฮะ อันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านก็สามารถที่จะ ทำกันได้นะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าง่ายมากเลย
เอาละครับทีนี้ก็มาถึงในส่วนของ ยำของเรานะฮะ ครับบิสมิลลาห์ เชฟ กลิ่นของตะไคร้ก็หอมมาเลยนะฮะ
ครับ
กลิ่นของน้ำยำก็ออกมาเลยนะฮะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยนะครับพอใจแล้วนะครับกับผลงานในวันนี้นะครับครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นเมนูง่ายๆไม่ยากเลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำกันได้ทุกคนนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับกับเมนูในวันนี้ครับเชฟชื่อเมนูว่า
ครับ ครับ ยำหอยแครงครับ
ยำหอยแครงนะครับเมนูง่ายๆลองทำกันดูครับในช่วงหน้าช่วงสะดะชวนชิมเราจะมาลองชิมเมนูนี้กันนะครับ
Lead our hearts. Assalamu alayka ya Habibi Sayyidi. Assalamu alayka ya Nabi al-Arabi. Allah's peace on you, Ya Nabi, in every eye blink and every tear, from the dawn of creation till the last day shall come, when the faithful remember you, when the heedless forget. May you rest in the mercy and the peace of the Almighty.
ช่วงสะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing it's a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has one right duty, just giving one, but you're telling everyone you meet.
ซีนอร์ บรรเทาอาการ นอนกรน งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ
Just giving one,
ไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ดเอเชีย 2013 22-26 พฤษภาคม
you always talking about it. Just giving one, I guess doing good thing it's their habit. Just giving one, everybody has one right
2556 ณ อิมแพ็คเมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่
duty, just giving one, but you're telling
ช่วงสะดะชวนชิมนะครับ เมนูในวันนี้ต้องบอกว่าสะดะแน่ๆเลยนะครับกับเมนูเป็นนี้เป็นเมนูยำนะครับกับเมนูที่ได้มาวันนี้ชื่อเมนูครับเชฟ
ยำหอยแครงครับ
ยำหอยแครงนะครับเชื่อว่าท่านผู้ชมก็สามารถทำกันดูได้นะครับเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับการพักร้อนนะฮะ
ครับ
อาจจะไปแคมปิ้งไปปิกนิกไปพักต่างอากาศก็ลองทำน้ำยำแล้วก็เตรียมวัตถุดิบไปนะครับพอไปถึงที่สถานที่
ใช่
ท่องเที่ยวก็อาจจะไปลงมือทำกันที่นั่นแล้วก็ลองชิมกันที่นั่นได้นะครับ
ครับ
เอาละครับ มาถึงตอนนี้ ผมอดใจไว้ไม่ไหวแล้วครับ อยากจะลองทานตั้งแต่ตอนเชฟทำนะครับเอาเลยครับขออนุญาตลองชิมนะครับบิสมิลลาห์ ก็จะเห็นว่าตัว ตะไคร้ของเรานี่ก็ออกเป็นสีชมพูนะฮะ ผมมันเป็นคนชอบทานกันนะครับหอยแครงเนี่ยแต่ไม่ชอบนั่งแกะ <laughs> วันนี้ก็ง่ายเลยนะครับขออนุญาตครับบิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ เป็นไงครับเชฟ ต้องบอกว่ารสชาตินี่ ท่านผู้ชมน่าจะเคยลองทานนะฮะรสชาตินี่ต้องบอกเลยว่าครบรสจริงๆนะฮะจะมีเปรี้ยวมีเค็มนะครับเรียกว่าครบรสเลยแล้วก็แนะนำถ้าจะทานเมนู ยำหอยแครงเนี่ยแนะนำให้ทานคู่กับ ตัวตะไคร้ที่ใส่เข้าไปด้วยเพราะเวลากัดเข้าไปจะเจอตะไคร้กรอบๆแล้วมีกลิ่น
ครับ ใช่
หอมๆนะครับ
กลิ่นหอมๆของตะไคร้
เข้ากันได้ดีกับตัวหอยแครงเลยครับแล้วก็ตัวหอยแครงเขาก็จะมีเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็จะมีเนื้อสัมผัสที่รู้ได้เลยถ้าทานแล้วรู้ได้เลยว่าเป็นหอยแครงนะครับอีกหนึ่งเมนูครับที่ทำได้ไม่ยากนะครับเชฟพอจะมีวิธีการเลือกหอยที่เอามาทำไหมครับว่าจะซื้อหอยยังไงให้ได้หอยที่สดใหม่แล้วก็ปลอดภัยครับเชฟ
ใช่ ครับ ครับก็ ที่สำคัญก็คือจะสังเกตง่ายๆจากกลิ่นนะครับง่ายที่สุดเพราะว่าไปตามท้องตลาดเนี่ยหอยเขาจะไม่อ้าแบบจะให้เห็นว่าเฮ้ยสดหรือไม่สดเนี่ยครับหอยแครงเราจะดูยาก เพราะว่าหอยจะไม่อ้านะครับก็ ใช้ดมกลิ่นเอาก็ได้นะครับว่าไม่ต้องถึงกับดมเข้าไปใกล้ๆคือใช้มือแบบกวัก
ต้องจับดูนะครับ
วิธีการคือ หยิบมาแล้วก็มาดมแบบนี้ครับ
หรือไม่ก็ลองแงะลองเปิดดูก็ได้ถ้ายัง
ใช่ลองเปิดดูก็ได้ถ้า
เปิดยากๆยังแข็งนี่แสดงว่าเขายังเป็นๆอยู่นะครับหรือถ้าเห็นมันยังมีเปิดฝาออกมาลองนิ้วแตะดูถ้าเขามีการขยับก็แสดงว่ายังสดอยู่ใช่ไหมครับเอาละครับเพราะเราก็เป็นห่วงนะครับช่วงนี้อากาศร้อนๆเลยครับอยากจะให้ได้ท่านผู้ชมได้รับประทานของดีๆนะครับเอาละครับก็ลองทำกันดูได้ครับกับเมนูในวันนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมได้ลองทำกันดูแล้วนะครับก็อย่าลืมครับส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับเชฟ
ครับ ครับ ครับก็ จดหมายก็ได้นะครับไปรษณียบัตรก็ได้หรือไม่ก็เป็นทาง Facebook ก็สะดวกดีนะครับเราก็จะส่งเป็นของขวัญให้ไปถึงที่บ้านเลยนะครับเป็นของขวัญเป็นฮิญาบนะครับจากร้านฟาริดาช็อปนะครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงช่วงนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการ Menu sadah รายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับเป็นร้านอาหารมุสลิมสไตล์ขันโตกนะครับเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนอกจากจะอร่อยกับอาหารของร้านเขาแล้วนะครับภายในร้านเขาก็ยังตกแต่งสวยงามสามารถถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับและขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำทำได้ทุกเมนูนะครับแล้วก็เขามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับก็ซื้อเก็บติดครัวไว้อย่างสบายใจได้นะครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์งานดีๆที่มุสลิมเราไม่ควรพลาดนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟกซ์ 2013 นะครับซึ่งจะมีขึ้นภายในเดือนนี้แล้วนะครับงานเขาจะมีวันที่ 22-26 พฤษภาคมนี้นะครับที่ Impact เมืองทองธานีงานดีๆแบบนี้จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหอการค้าไทยแล้วก็โคโลนเมเซ่ครับ
ครับและขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับผู้สนับสนุนครัวสวยให้เราครับ
ครับมาถึงวันนี้รายการของเราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับครึ่งชั่วโมงนี่ไวมากเลยนะครับเชฟทำกันแป๊บเดียวก็จะมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับก็พบกับรายการของเราได้เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางช่อง
ครับ ใช่ครับ
yateemtv เวลาดีๆแบบนี้ครับ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นก็จะมาพบกับผมแล้วก็เชฟอาริฟนำเสนอเมนูต่างๆมากมายนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ในตอนต่อไปนั้นจะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.